ครับบุญกฐินบ้านเฮาครับ
เก้าโมงอ้าว
คนหลายครับ
อ้าวช่วงนี้ผู้ที่จับจองผ้าไตรนะครับ อ่า อ่ามารับผ้าไตรได้อ้าวผู้ชื่อสมชาย ไม่มีใครทาน เรา คือแจก อ่า ผ้าไตรให้ญาติพี่น้องของเราหน่อยนะครับ ผมไม่ต้องประกาศชื่อ สองสามร้อยคนอะไรนะครับเอาก็ เอามาประกาศเหรอ
โรงทานโรงทาน
ตามชื่อนะครับ เดี๋ยวผมประกาศนะครับ